หายใจไม่ออกอีกแล้ว กอล์ฟ พิชญะ ถูกหามส่งโรงพยาบาล ด่วนด้าน ไมค์ พิรัชต์ เฝ้าพี่ชายไม่ห่างจนถูกแซว ไม่ต้องเศร้าไอ้น้อง แม้ยังไม่แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ทำเอาเหล่าแฟนๆแห่เป็นห่วงนักร้องนักแสดงหนุ่ม กอล์ฟ พิชญะ นิธิไพศาลกุล กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว หลังจากที่ล่าสุดวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เห็นน้องชายอย่าง ไมค์ พิรัชต์ ได้อัปเดต ไอ จี สตอรี่ขณะที่กำลังนั่งเฝ้าหนุ่มกอล์ฟอยู่ไม่ห่าง อย่างสุดห่วง ใครไหวไปก่อนเลย ใบเฟิร์น นอนชิลอวดความสวยแซ่บแถมท่อนล่างดาเมจแรงเกินต้าน เกินต้านลุคฉลองวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของ มุกวรณิต สวยแซ่บสะบัดเลอ กระแต อวดรถหรูคันใหม่ที่สามีถอยให้หรูหราแถมเลขป้ายแดงก็เตะตาชัดเจนขณะที่ทางด้าน กอล์ฟ พิชญะ ก็ได้โพสต์ ไอ จี สตอรี่ถึงน้องชายสุดที่รักอย่างอารมณ์ดีว่า ไม่ต้องเศร้าไอ้น้อง ห้าร้อยห้าสิบห้า ส่วนหนุ่มไมค์ก็ไม่วายตอบกลับพี่ชายว่ายังมีแรงซ่านะ และนอกจากนี้ แอท บี บี อี ดอท เจ ก็ยังได้โพสต์ ไอ จี Story ขณะที่นั่งเฝ้าหนุ่มกอล์ฟอยู่ข้างๆพร้อมกับบอกว่า งุ้งแงสงสารพี่ชายหายใจไม่ออกอีกแล้ว หายใจไม่ออกอีกแล้ว กอล์ฟ พิชญะ ถูกหามส่งโรงพยาบาล ด่วนด้าน ไมค์ พิรัชต์ เฝ้าพี่ชายไม่ห่างจนถูกแซวไม่ต้องเศร้าไอ้น้อง แม้ยังไม่แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ทำเอาเหล่าแฟนๆแห่เป็นห่วงนักร้องนักแสดงหนุ่ม กอล์ฟ พิชญะ นิธิไพศาลกุล กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว หลังจากที่ล่าสุดวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เห็นน้องชายอย่าง ไมค์ พิรัชต์ ได้อัปเดต ไอ จี สตอรี่ขณะที่กำลังนั่งเฝ้าหนุ่มกอล์ฟอยู่ไม่ห่าง อย่างสุดห่วง ใครไหวไปก่อนเลย ใบเฟิร์น นอนชิลอวดความสวยแซ่บแถมท่อนล่างดาเมจแรงเกินต้าน เกินต้านลุคฉลองวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของ มุกวรณิต สวยแซ่บสะบัดเลอ กระแต อวดรถหรูคันใหม่ที่สามีถอยให้หรูหราแถมเลขป้ายแดงก็เตะตาชัดเจนขณะที่ทางด้าน กอล์ฟ พิชญะ ก็ได้โพสต์ ไอ จี สตอรี่ถึงน้องชายสุดที่รักอย่างอารมณ์ดีว่า ไม่ต้องเศร้าไอ้น้อง ห้าร้อยห้าสิบห้า ส่วนหนุ่มไมค์ก็ไม่วายตอบกลับพี่ชายว่ายังมีแรงซ่านะ และนอกจากนี้ แอท บี บี อี ดอท เจ ก็ยังได้โพสต์ ไอ จี Story ขณะที่นั่งเฝ้าหนุ่มกอล์ฟอยู่ข้างๆพร้อมกับบอกว่า งุ้งแงสงสารพี่ชายหายใจไม่ออกอีกแล้ว